สุดนะคะที่ทำปาท่องโก๋ขายนะคะ เป็นแป้งปาท่องโก๋คนค่ะนี่ค่ะ ได้รับของจากป้าสุดนะคะ ที่ทำปาท่องโก๋ขายนะคะ เป็นแป้งปาท่องโก๋เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำกันค่ะ โอเค มาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างค่ะ
Thai Herb at Home พามาทำปาท่องโก๋โดยใช้แป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปค่ะเพื่อนๆ ก่อนการเข้าชมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกันก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าไปชมคลิปกันได้เลยนะคะ Let's go
แรปมาอย่างดีเลยนะคะ
เป็นมือใหม่ทอดปาท่องโก๋ก็ต้องนี้เลยค่ะ ใช้แป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปแบบง่ายสะดวกกับชีวิตที่สุดแล้วค่ะ ด้วยความที่อยากทานปาท่องโก๋ที่ทอดเองร้อนๆนะคะ เป็นความฝันเลยก็ว่าได้ค่ะ แป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปจากป้าสุดยี่ห้ออร่อยสุดใจ ก็เลยได้นำมาทดลองทำทานทำทอดเองที่บ้านกันนะคะ ในกล่องประกอบไปด้วย แป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปพันกรัมค่ะ ยีสต์ แป้งนวล เกลือ และผงฟูค่ะ
นี่เลยนะคะ แป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูป อร่อยสุดใจนะคะ ทำกินเองได้ที่บ้านง่ายๆ ทำขายต้นทุนต่ำกำไรดีนะคะ นี่ อร่อยสุดใจนะคะ
โดยมนจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะเพื่อนๆ โดยจะทดลองทำก่อนสองส่วนค่ะ ส่วนแรกมาดูกันค่ะ ทำรูตรงกลางไว้นะคะ เพื่อใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันปาล์มค่ะ เพื่อความนุ่มนะคะ แล้วตะล่อมให้น้ำมันกับแป้งและส่วนผสมอื่นๆเข้ากันดีค่ะ แล้วจึงเทน้ำลงไปผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เทน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเทจนหมดค่ะ เพราะว่าน้ำอาจจะเยอะเกินไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีข้อที่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือห้ามนวดนะคะ ใช้วิธีการผสมนะคะ คลึงคลุกเคล้าอย่างเดียวนะคะ ถ้านวดจะทำให้แป้งไม่ฟูนะคะเพื่อนๆ ทำให้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ พักไว้ด้วยการปิดฝาหรือว่าจะแรปไว้ก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้โดนลมและทำให้ยีสต์ทำงานค่ะ โดยจะพักไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ มาทำส่วนที่สองนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ โดยการทำรูตรงกลางไว้ค่ะ ใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันปาล์มเพื่อความนุ่มนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆเทน้ำใบเตยลงไปทีละนิดทีละนิดนะคะ จนแป้งกับน้ำใบเตยเข้ากันได้ดีค่ะ ทำเป็นก้อนพักไว้นะคะ ปิดฝาหรือห่อแรปไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อได้เวลาแล้วนะคะ ก็เปิดฝาทำส่วนแรกก่อนนะคะ ดึงเอาแป้งออกจากชามหรืออ่างผสม โดยใช้แป้งนวล จะได้เอาออกได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าแป้งพองมากให้ทุบๆเอาลมออกนะคะ นำแป้งนวลโรยลงถาดหรือพื้นผิวที่ต้องการจะวางแป้งลงไปค่ะ นำแป้งมาแบ่งตามขนาดที่ต้องการค่ะ รอบนี้นะคะทำชิ้นเล็กไปหน่อยค่ะ ไม่ค่อยฟูนะคะ จึงเปลี่ยนมาทำเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นค่ะเพื่อนๆ ก็ดูจะฟูขึ้นนะคะ ก็เลยโอเคเลยนะคะ รอบต่อไปนะคะ จะต้องทำชิ้นใหญ่กว่านี้นะคะ มาลองกันที่ส่วนที่สองนะคะ ที่เป็นส่วนผสมของน้ำใบเตยค่ะเพื่อนๆ ทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่ทำให้ชิ้นใหญ่และหนาขึ้นนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า มิลนะคะ นำน้ำมาแปะตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาแป้งอีกส่วนหนึ่งมาประกบคู่กันค่ะ ดึงแป้งให้ยืดเล็กน้อยนะคะ แล้วจึงนำลงไปทอดค่ะ ใช้น้ำมันเยอะพอสมควรนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ โอ้ยดูสิคะ หน้าตาดีขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ ฟูมากๆเลยนะคะ ปกติที่เห็นเขาทอดๆกันที่แม่ค้าเขาขายกันนะคะ เขาก็จะปล่อยให้สุกทีละด้านก่อนใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่มนใจร้อนค่ะ แล้วก็กลัวว่ามันจะไหม้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยพลิกไปพลิกมากันหลายรอบนะคะ ดูกันไปมาจนสีสวยนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ไหม้นะคะ ก็คีบออกมาวางบนตะแกรงค่ะ เพื่อให้คลายความร้อนสักหน่อยนะคะ แล้วก็นำไปจัดจานกันค่ะ บอกเลยค่ะว่าสีสวยแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ได้เวลามาจัดจานกันแล้วค่ะเพื่อนๆ เรียงสวยๆผสมผสานกันระหว่างแบบผสมกับน้ำธรรมดาแล้วก็ผสมกับน้ำใบเตยนะคะ จะจิ้มกับน้ำผึ้งแล้วก็นมข้นหวานนะคะ หรือเพื่อนๆมีอย่างอื่นนะคะ เช่นช็อกโกแลต แยม รสต่างๆ ก็สามารถนำมาจิ้มได้ตามความชอบได้เลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่าตอนจิ้มกับน้ำผึ้งกับนมข้นหวานเนี่ย ให้ดูกันจะๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ยฟินมากๆที่สุดเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่ารสอร่อยละมุน รสกลมกล่อมเข้ากันได้ดีจริงๆนะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกคนค่ะได้เวลาทานกันแล้วนะคะ อันนี้มีถึงสองแบบด้วยกัน แล้วก็มี ตัวของตัวจิ้มนะคะ ก็มีสองแบบนะคะ มีน้ำผึ้งแล้วก็นมข้นหวานนะคะ ก็มีความอร่อยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวจะ ชิมให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีออก เขียวๆ เพราะว่าเราจะใส่ใบเตยเข้าไปด้วยนะคะ นี่คุณจะจิ้ม ตัวนี้นะคะ นมข้นหวาน ข้างในก็จะมีความเขียวก็จะหอมใบเตยนะคะ มันอร่อย จนหยุดไม่ได้เลยนะคะทุกคน ใครชอบความเป็นใบเตยแนะนำ ใส่น้ำใบเตยเข้าไปด้วยนะคะ ได้อารมณ์ความหอมอร่อยมากค่ะ อืม แซ่บนัว <laughs> อร่อยนะคะ ต่อมานี่ ปาท่องโก๋ ที่ สีแบบ ที่ใส่น้ำเปล่าธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้ม นมข้นหวาน แล้วก็ให้ดู ข้างในนะคะ อันนี้จิ้มน้ำผึ้ง อืม มีความหอมนะคะ ต้องรีบทานตอนร้อนๆนะคะ เพราะว่า ถ้ามันเริ่มเย็นแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ อืม ถ้าให้เลือกระหว่างน้ำผึ้งกับนมข้นหวานชอบนมนมข้นหวานนะคะ แต่ถ้าเรื่องความหอมเนี่ย น้ำผึ้งนะคะหอมมาก มิกกันเลยนะคะ อร่อยค่ะทุกคน จิ้มน้ำผึ้งไปเมื่อกี้แบบหอมน้ำผึ้งขึ้นมาแบบอื้อหือ สุดยอดนะคะ ทานกับกาแฟเครื่องดื่มช่วงเช้านะคะ หรือจะเป็นช่วง บ่ายๆสายๆก็ได้หมดเลยนะคะ แต่มีข้อแม้ว่า ต้องกินช่วงที่ทอดเสร็จใหม่ๆนะคะจะอร่อยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกันค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจแป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูป อร่อยสุดใจนะคะเดี๋ยวมนจะขึ้นลิงก์เพื่อติดต่อไว้ให้นะคะแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆลองทานกันนะคะลองเอาไปทำทานกันก่อนนะคะติดใจอะไรยังไงก็ค่อย สั่งเพิ่มเติมอะไรกันไปนะคะโอเค ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ วันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย